ชอบกินไอติมไหม แพรชอบกินไอติมไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะ มัวมัว
Savner du din mor?
อืม
Men så savner jeg også dig.
อุ้ย
Med din tur. Mor, det er din tur.
วันนี้มาเล่นเกมกับน้องไฟอะนะคะ ไม่ใช่ อ่าฮะ ไฟอะ เจออีกแล้วทำไมเก่งจังเลยอะ
Åh, oh, godt. Måske her. Ej.
เอ้าแม่คือพอดาริ่งอ่าฮะ
Dygtig. Hvad?
แม่เราอีกนะ อุ้ย อ่า ไม่ใช่แล้ว
Nej,
ตาไฟอะมั่ง
nej. En krokodil. Og en krokodil.
อ่าฮะไฟอะ สวัสดีค่ะ
Den er der Nej.
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ พวกเราสามคนแม่ลูกหยุดอยู่บ้านกันนะคะ
Den er der.
เพราะว่าไม่สบายนะคะ เนื่องจากที่ว่าเมื่อวันก่อนที่มนบอกว่าเป็นหวัดนะคะ พี่น้อง แล้วก็พอดีตรงกับวันหยุดสองวัน แล้วจริงๆวันนี้ต้องไปทำงานเมื่อวานตอนเย็นมนก็เลยลองตรวจโคโรนาดูนะคะ เพราะว่ายังมีอาการไข้หวัดไม่หายเนาะกลัวว่าถ้าเป็นแล้วจะเอาไปติดกับผู้
Million.
คนชราในบ้านพักนะคะ
Den er ikke med.
เผอิญว่าผลจากการตรวจก็แสดงแสดงผลว่าเป็นโคโรนานะคะพี่น้อง แล้วก็เลยโทรไปลาหัวหน้านะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่
Hvor er du?
อ่า quick test นะคะ ถ้าถ้าผลจาก quick quick test ออกมาเป็นเป็นบวก
Nej, nej, nej,
ยังไงก็ต้องไปทำการตรวจในลำคออีกอยู่ดี
nej.
เมื่อกี้พวกเราก็เลย ไปตรวจมาแล้วค่ะ เป็นตรวจแบบลำคอนะคะ เพราะว่าจะให้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าเนาะ เพียงย่าแม่ก็ เพียงย่าก็ได้ตรวจด้วยส่วนน้องไฟไม่ได้ตรวจนะคะ ก็ กักตัวอยู่บ้านกันค่ะช่วงนี้ ไอ้ย่าไอ้ย่าไม่สบายไหม เป็นอะไรไหม
Min tur.
อาการ ไอ้ย่าเป็นยังไง
Nej, min. Det
Har du lidt forkølet? Why?
Den der er ikke med.
Why? เพียงยาเขาเป็นหวัดนิดนึงนะส่วนน้องไฟไม่เป็นอะไรนะคะ
Ej.
พี่น้องไม่มีอาการอะไรนะ แต่แต่มนก็อย่างที่อย่างที่เห็นค่ะ
Au.
เพราะว่าเสียงก็ยังไม่ค่อย กลับมาเป็นปกตินะคะ แต่ก่อนถ้าเป็นโคโรนาลาป่วยได้สิบ สิบสี่วันนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเนาะ แล้วก็ลดมาเหลือเจ็ดวัน แต่ตอนนี้นะคะ เหลือแค่สี่วันค่ะพี่น้องเขาให้กักตัวแค่สี่วัน แล้วก็ไปทำงานได้ถ้าหากว่าไม่มีอาการเป็นไข้หรือว่า เป็นหวัด ไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็สามารถไปทำงานได้หลังจากที่กักตัวสี่วันแล้วค่ะ พี่น้องก็
Nej,
วันจันทร์ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมนต้องรอผลจากการที่มนเพิ่งไปตรวจมาวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าผลเป็นลบพรุ่งนี้มนก็ต้องไปทำงานอยู่ดี แต่ถ้าสมมติว่าผลเป็นบวกก็ กักตัวอยู่บ้านแค่สี่วันค่ะพี่น้อง
Åh, ja, jeg
ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่น้องพวกเราไม่ได้เป็นอะไรก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็นหวัดธรรมดานะคะวันนี้ทั้งวันพยา เล่นเกมหาคู่พยาสวัสดีค่ะพี่น้องหรือยังคะ หนู หนูสวัสดีค่ะพี่น้องหรือยังคะ เอาเร็ว
Det klister på mig.
ๆหนูสวัสดีค่ะพี่น้องก่อนสิคะ
สวัสดีค่ะน้อง
โอเคพี่ย่าด้วยค่ะ
Didi en tur, mor.
โอเค
Didi en tur.
Er, det ikke, er du ikke glad for, at du skal være hjemme?
อันนี้ถามว่าแม่ไม่ดีใจเหรอได้อยู่บ้าน ดีใจอยู่
Mor.
ดีใจอยู่
Åh, jeg fik allerede brev.
โอ้ย อะไรกันเนี่ยสองคนเนี้ย
Vi leger sådan, hvor
ค่ะวันนี้ก็เลยได้เวลามาทำอาหารเช้าสไตล์ฝรั่งฝรั่งให้สองสาวทานกันนะคะ พี่น้องส่วนฝาตอนนี้แกไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็ไปส่งหนังสือพิมพ์ ตามปกตินะคะ ฝาไม่ได้เจอใครนะคะ แค่ไปส่งหนังสือพิมพ์นะคะ
Jeg skal også have min, på min æg og pølse.
โอ้ยเนาะ
Er det der og der og der? Bum, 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 bum.
พี่น้องจ๋ามนจะบอกว่ากักตัวแม่กับลูกนี่คือถ้าจะแยกจากกันนี่คือเป็นไปไม่ได้นะคะ พี่น้องต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าจะให้แม่แยกตัวไปอยู่ในห้องต่างหากก็คือทำไม่ได้นะคะ เด็กน้อยเขาไม่เข้าใจเนาะนี่แหละค่ะกักตัวของพวกเราก็คืออยู่ในในบ้านนะคะ ไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ แต่กิจกรรมอยู่ในบ้านก็เป็นเราก็ทำกิจกรรมตามปกติเนาะ ใช่ไหมไฟอ่ะ
อืม
ก็กินไอติมตามปกตินะคะ แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ
แซ่บ อืม เพื่อนย่า พี่ย่านอนยังไม่ตื่นนะคะ วันนี้ก็อากาศ อากาศโอ้ยพี่น้อง จะบอกว่าอากาศไม่ดีเลยนะคะ วันนี้ฝนตกหนาวอีกเช่นเคยนะคะ ฟายาไม่ทำอย่างนี้ลูกที่ฟลอต
Mm.
ฟายาอย่าทำนะไม่สวยนะ
Mm.
ไปเอากระดาษมาเช็ดเลย ไปเอามาเช็ดเลย บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกออกข้างนอกไม่ได้นะคะพี่น้องว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยก็คือไม่บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยมากมากเลยนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะช่วงหน้าหนาวก็อยู่ได้แค่นี้นะคะ อยู่แต่ในบ้านนะคะ ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ มานั่งใกล้ๆแม่ อือหือ เด็กๆชอบกินไอติมมากนะคะ ไฟชอบกินไอติมไหม ไฟชอบกินไอติมไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะ ชอบใช่ไหมคะ มันอร่อยใช่ไหมคะ
ชอบ
ไอติมมันอร่อยใช่ไหมลูก
อืม
อืม หนูพูดสิ อร่อยค่ะ อีกอืม อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม อืม วันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียน หนูไม่สบายใช่ไหมคะ หนู หนูไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ไม่ได้ แม่ไม่ได้เอาไปโรงเรียนเนาะ หนูไม่ได้เป็นอะไรนะคะ หนูสบายดีค่ะ แต่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ อืม เอา <laughs> เอาเช็ดปากแล้วลูกเช็ดปาก อุ๊ย วันนี้ได้โทรหายายออดยังอ่ะ เฮ้ย วันนี้โทรหายายออดยัง ยายออดทำอะไร ยายออดอยู่
แล้ว
ยายออด
ยายรถ
ยายออดทำอะไร
แล้วว่าen ny hus til os.
<laughs> ยายออดกำลังทำบ้านใหม่ให้พวกเรายายฟายาบอก โอ้ยฟายาเข้าใจที่แม่อ้าวแล้วแล้วยายออดอยู่ที่เดนมาร์กหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยยายออดน่ะ
อืม
ยายออดอยู่ที่ใครอยู่ที่ไหน อยู่ที่เดนมาร์กไหน อยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม อยู่ที่ไทยแลนด์
Thailand.
ไทยแลนด์เนี่ย โอเค เอาแล้วยายออดคือใครเว้มยายออดยายออดคือใคร ยายออดคือใคร
Hun laver en hus til os.
<laughs> อ่ะยายออดน่ะยายออดคือใคร Hvem er hun?
Jeg og
Er hun min อะไร
din mor.
เนาะโอเค ก็คือดินมัวมัวใช่ไหม
Savner du din mor?
อืม
Men så savner jeg også dig.
อุ้ย แล้วหนูคิดถึงยายออดไหมหนูคิดถึงยายออดไหม คิดถึงยายออดไหมที่เมืองไทย คิดถึงไหมอ่ะ ไม่คิดถึง ฟายากับคุณยายยังไม่เคยเจอกันนะคะเคยเคยเจอกันแต่ในโทรศัพท์เนาะเวลาโทรหาเวลาเวลาโทรหายายฟายาก็จะได้เห็นแล้วก็สวัสดีคุณยายเนาะแต่จริงๆแล้วน้องฟายายังไม่เคยกลับเมืองไทยเนาะฟายาจะกลับเมืองไทยไหมคะ กลับเมืองไทยไหมลูก กลับไหม
Nej!
ไม่กลับเหรอ เอาแล้วถ้าแม่กลับหนูจะกลับไหม เอาแล้วถ้าหมัวกลับล่ะแล้วหมัวไปเมืองไทยอ่ะ ไปไปด้วยไหม เอา ไม่ไปเหรอ Vil du ikke med til Thailand? ไปไปเมืองไทยด้วยไหมอ่ะ ไปไหมคะ
Der er varme i Thailand.
เอาเอาพี่ย่าตื่นแล้วมานี่เลย
Jeg vil i Thailand.
Du vil gerne til Thailand også? ไปเมืองไทยด้วยกันใช่ไหม
Når vores hus er færdigt.
เนาะถ้าบ้านเราเสร็จ ถ้าบ้านเราเสร็จก็ ก็เราจะไปเมืองไทย จริงๆแล้วตอนนี้ก็อย่างที่น้องไฟพูดนะคะ พวกเรากำลังทำการต่อเติมบ้านให้คุณยายนะคะ ยังไม่เสร็จดีเนาะเดี๋ยว <laughs> น้องแฟร์จะให้ฝาไปเมืองไทยด้วยไหม จะให้ฝาไปเมืองไทยด้วยไหม เอาฝาไปด้วยเหรอ โอเค
Jeg savner også min far.
เนี่ยโอเค ถ้าฝาไม่ไปก็คิดถึงฝาด้วยน้องแฟร์บอก
Savner du også din far?
อืม แม่ก็คิดถึงตายม ฟายถามว่าแล้วแม่คิดถึงฝาพ่อของแม่ไหม ก็คือตายมเนาะ คิดถึงค่ะ หนูแม่คิดถึงตายมด้วยค่ะ
Mm.
แฟคิดถึงตายมไหมล่ะ คิดถึงไหม ไม่คิดถึง
Ja, nej, nej. Skal vi også vande bare du. Så. Så skal det lov at koge. Mm.
Er du også syg?
Ja.
สรุปว่าเราทุกคนป่วยกันหมดนะคะ พรุ่งนี้ไม่ได้ออกไปไหนกันนะคะ เพราะว่ากักตัวอยู่บ้านนะคะ
Ja.
ว้าว วันนี้ฝาลงมือทำลาซานญ่าให้สองสาว
Mm. Nej. Jeg tager lige det første her, tror jeg.
หนูหิว
Ja?
หนูหิวเหรอลูก อืม หอมไหม
Da da. Da da.
Mere?
Mm, jeg synes,
Mm.
กินดีๆนะ
det er ikke noget hårdt.
อ่ะโอเค เป็นไงบ้าง
Det er bare helt fint.
วันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่สบายเป็นโคโรนานะคะ แต่แต่ทุกวันนี้นะคะ พี่น้องมันจะบอกว่าโคโรนานี่คือ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ ที่เดนมาร์กยกเลิกการใช้ ผ้าหน้ากากอนามัยในร้านค้าแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารนู่นนี่นั่นนะคะ พี่น้องร้านตัดผม หรือว่าที่นะคะ ทุกสถานที่ก็คือไม่ได้ปิดนะคะ เปิดเปิดทุกที่นะคะ เพียงแต่ว่านะคะ อย่างเช่นในโรงเรียนอนุบาลนะคะ เวลาที่พ่อแม่ผู้ปกครองไปส่ง แต่ก็ยังต้องใช้หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ อย่าง แล้วก็ในบ้านพักคนชรานะคะ พนักงานหรือว่าคนที่เข้าไปเยี่ยม คนชรานะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วก็คือ ประเทศเดนมาร์กยกเลิกการใช้หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโชว์พาสปอร์ตโคโรนาแล้วด้วยนะคะ พี่น้อง อืม โอเค มาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ
Mm.
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวทานอาหารเย็นกันก่อนนะคะ พี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พี่น้อง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมนจะมาอ่านคอมเมนต์ดีๆให้กับสองสาวฟังนะคะ มี เอฟ ซี ท่านแนะนำมานะคะ เอฟ ซี หลายท่านแนะนำมานะคะว่าให้อ่านคอมเมนต์ให้สองสาวฟังด้วยนะเผื่อสองสาวจะได้ดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการพูดภาษาไทยมากขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Monika.
อุ้ยหนูพูดไม่ทันอีกแล้ว
Mm.
ไม่เป็นไรหันไปก็ได้ลูกหนูกินอยู่หนูกินอยู่ไม่เป็นไรลูก
Mm.
สวัสดีค่ะ
โอเค
Mm.
Er de hårdt, de der?
Mhm.
Den er hårdt.
Ja. Ja.